สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคนจ้า ทั้งใกล้ทั้งไกลค่ะพี่น้อง ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทย เฮาสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ <laughs> คั่วข้าวพี่น้อง คั่วข้าว คั่วข้าวเฮ็ดอัน ใส่ซุปหน่อไม้ค่ะ ใส่ซุปหน่อไม้ไปขาย ใส่ลาบ ใส่น้ำตกหมู่นั่นน่ะพี่น้อง แบบตามใจชอบ ซุปหน่อไม้ก็ได้ โอ้ เลี้ยวผิด <laughs> ซุปบักเขือ โอ้ย ยายต่อมเอ้ย ผ่อนแก๊สจักหน่อยก่อนค่ะ เอาคั่วเอง มันก็หอมค่ะพี่น้อง ซื้อเพิ่นก็บ่หอม แถมยังเป็นข้าวเจ้าอีกไหมเด้อ เพิ่นเฮ็ดขาย บ่แม่นข้าวเหนียวเด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดลาบขาย เฮ็ดกับข้าวขายก็แนะนำคั่วเองเด้อค่ะเด้อ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว มันสิหอมฮอด คั่ว เฮาก็คั่วให้มันได้ คั่วให้มันไหม้ไวหลายมันก็บ่หอม ต้องคั่วไปเรื่อยๆ มันค่อยเหลืองหน่อย เดี๋ยวคั่วมันนี่จักหน่อย ไปปั่นกันค่ะพี่น้อง กระทะนี่ คันกระทะอลูมิเนียม กระทะอันนั้นก็ข้าวก็สิบ่หอมดีเด้อค่ะพี่น้อง มันสิฮ้อน ฮ้อนบ่หอมดีคือกระทะเหล็ก กระทะขางแบบนี้ กระทะขางแบบนี้มันสิคั่วคุ้มดี เม็ดมันก็สิฮ้อนเสมอกันจ้ะ นี่ตั้งแต่กระทะเหล็กนี่แตกแล้วยายต่อมก็บ่เอาถิ่ม มันคั่วข้าวคั่วมันสุกดีไหมค่ะพี่น้อง มันบ่คือกระทะอลูมิเนียมเฮา กระทะอลูมิเนียมมันคั่วบ่เสมอ ฮ้อนบ่เสมอ เป็นกระด้าง ได้ที่แล้วค่ะพี่น้อง ส่ำนี้แหละจ้ะ แล้วก็เอาไปพักให้มันเย็นค่อยปั่น เอาปิดแก๊สไปนี่ก็สิไหม้ไปอีกจักหน่อยอยู่เด้อพี่น้อง มันเป็นกระทะเหล็ก เอาละค่ะ เอาสีส่ำนี้แหละพี่น้อง สีส่ำนี้แหละ ปิดแก๊ส ไปปั่นกันเลยค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า ปั่นแล้วแล้วเรียบร้อย เฮาก็คั่วแล้วแล้ว มาพักให้มันเย็นอยู่ พออุ่นๆ นี่ล่ะพี่น้อง ค่อยมาปั่น เครื่องค่อยบ่พัง อันนี้มันค่อยบ่แตกโหล ค่อยบ่แตก ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง ข้าวเจ้าไปปั่นนี่มันไปคั่วนี่มันสิแข็ง สิซ่าๆ เป็นคือดินทรายนี่ เวลาเอามาใส่ซุปกับข้าวเหนียวนี่มันสินุ่ม เอาละค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามยายต่อมแหน่เด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า